ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่แค่ FIFA ONLINE4 ครับทุกคนเช่นเคย ฟูลทีมงบน้อยคลิปนี้ก็เป็นฟูลทีมเซบีย่านะครับทุกคนฟูลทีมเซบีย่างบ หมื่น เอ็ม เป๊ะๆเด๊ะๆเลยนะครับมาเดี๋ยวไปดูหน้าตาทีมของเรากัน เอ พี ใช้ไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า เซบีย่ายุคปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนอ่ะมาดูกันเลยปีกซ้ายปีกขวาเป็นอิลิกลามิล่าละลาเมล่านะครับ แล้วก็เคซุสนาบาสประมาณนี้ ลาเมล่าเร็วกว่าไม่ใช่ นาบาสดิ นาบาสมันเร็วอยู่แล้วนะครับ เป็นปี บี ดับเบิลยู ซี นะ เพราะว่าปีล่าสุดอะส่วนมากมันเล่นกองหลังนะ เคซุสนาบาสนะครับ พลังแฝงประมาณนี้ มียิงโค้งด้วยนะตัวนี้ เอริกลามิล่า หน้าตัวเป้าลาฟาเมียครับประมาณนี้โอ้ยมียิงไกลยิงโค้งเลี้ยงมาได้รวดเร็ว power header เชี่ยครบเครื่องตัวเนี้ยไม่รู้เล่นจริงๆจะเล่นดีหรือเปล่านะกลางตัวรุกสองตัวเป็นโกเมสกับออสการ์นะครับ ประมาณนี้ พลังแฝง ตามนี้นะครับ บวกหกทั้งสองตัวนะกองกลางอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นอีวานลากิติชครับผมขาดไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าอิสโก้ยังอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมเข้าไปดูในหน้าเว็บไม่เห็นรายชื่อของอิสโก้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอิสโก้ไปอยู่ไหนนะตอนนี้นะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นอาคูน่าแล้วก็โคโรนานะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยถ้าเป็นปีปัจจุบันอ่ะมันเล่นหน้ามันมันเล่นกองหน้านะ เล่นเป็นปีกขวานะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะปีอ่าเมื่อก่อนเล่นเล่นเป็นแบ็คแหละนะครับ อาจจะโยกย้ายเหมือนเคซุสนาบาสอ่ะเมื่อก่อนเล่นปีกเอามาเล่นแบ็คอะไรเงี้ยนะครับ เซนเตอร์สองตัวครับผมเป็นตัวนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกว่ะเงียงโซ ไม่รู้อ่ะมันเป็นส่วนมากชื่อนักเตะฝรั่งเศสอ่ะอ่านไม่ตามตัวนะ <laughs> ถ้าเป็นอ่านอังกฤษเลยเนี่ยมันจะอ่านว่าเนียนเนียนซูเนียนซูอะไรสักอย่างเนียนซูนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันน่าจะเป็นงองูนะตัว N อ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิภาษาฝรั่งฝรั่งเศสอ่ะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นรีกิกนะครับ ประมาณนี้ ลังแฝงไม่มีทั้งคู่ชิบหายแล้วกู <laughs> ผู้รักษาประตูครับผมเป็นอ่าอะไรอีกวะเนี่ยโมร็อกโก ไอตัวที่เซฟเซฟบอลโลกใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับน่าจะใช่นะประมาณนี้มีตัวสำรองด้วยนะคลิปนี้นะจัดเต็มบอกเลยว่ามันงบมันไม่เยอะหมื่น เอ็ม ดูได้ตัวสำรองครบทีมเลยมีตัวเสริมอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัวสำรองก็จะมีเอนเนสลี่เอนเนซิลี่เหรอแล้วก็ซูโซโอลิเวอร์ตอเรสจอห์นจอแดนเฟอร์นันโดแล้วก็ออกัสตินสันอันนี้ใครวะอันนี้อันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่เซบีย่าโกว่าโกนไม่ได้ใช้อะไรมากมายผมเลยไม่ได้ซื้อมานะครับแล้วก็โอแคมปอสนะครับถ้าอ่านผิดตัวไหนผมขออภัยด้วยนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับฟูลทีมเซบีย่างบ หมื่น ล้านมาดูกันว่าตัวแรงผมจะสามารถเล่นได้ดีหรือเปล่านะในคลิปนี้โอเคไปเจอกันในแมตช์ครับผมทุกคนทุกคนครับผมเพจผมกลับมาแล้วนะครับฝากเข้ามากดติดตามนะครับด้วยนะ <laughs> ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจหลักผมนะฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับอัปเดตล่าสุดก็คือวันนี้เลยสามชั่วโมงที่แล้วนะเพิ่งกลับมาเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจผมนะเพจหลักผมนะฝากด้วยนะทุกคนนะมีของแจกแน่นอนนะถ้าไม่รู้อะนะครับถ้าผู้ติดตามคนถูกใจครบเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคนฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ลิกิโอ้หลุดเลยวิฟอลเลอร์บวกห้าโคโรนาโอเค
เปิดเข้าไปครับ
อาคูน่าโอ้อะไรวะเนี่ย
เซฟไว้ได้ครับ
หน่วยที่อะไรวะอาคูน่า
เจซุสโคโรนา
โคโรนาไปโอ้โหเกิน โอ้โหเบียดไม่เข้า คนดูทีมที่ผมที่ผมเจอแต่ละทีมดูนะเวลาผมตะลุยแรงอ่ะ
เวนรูนี่
ฟูทีมงบน้อยผมอ่ะ แม่งเจอแต่เนี่ยแหละโหดๆแบบนี้เลย ไอคอนบวกห้าใครจะไปเล่นสู้สู้ไหววะ แม่งวิ่งโคตรเร็ว ลิกิก
สองคนที่ปรีเข้าไปหากันครับโอ้โหไม่มีการยอมกันเลย
สตีเฟนเจอราร์ด
ไอคอนบวกห้าทุกคนแล้วก็ตัวลด เอฟ พี บวกแปดทั้งหมดอ่ะ
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้เกือบเข้าด้วย ลาคิติชโอ้โหเกือบเข้า
ที่เขาปัดบอลไปโดนเสาครับ
เซฟเฉย โอ้โหเจ็บเคซุนาบาสฮัลโหลอ่อนแอเกิน เพื่อ เปลี่ยนสามคนกลับไปกลับมาแล้วก็เปลี่ยนมาคนเดียวเพื่ออะไรวะ ฮัลโหลสูตรอะไรครับเนี่ย อ๋อสูตรเปิดให้ผมมงโอเคแม่งลีลาตั้งนาน โอ้โหดูมันส่งบอลดิทุกคน
ได้ครับ
โคตรกาก อิลิกลาเมล่า
การ
โอ้โหดูดิ
วันนี้นะครับ
ดูดิ
ข้ามครับก็
ไม่ตรงคือไม่ตรงเลยนะ
ไปได้
ไม่ตรงเลยอะส่งบอลอะโอ้เล่นเล่นยากมากทุกคนนักเตะส่งไม่ตรงไม่พอนะ เอออีก เอ ไอ แล้วดูพักอกนาบาสพักอก
นี่จริงเลยครับ
อะไรของมันวะโอ้รู้สึกผมว่าผมท้อเลยวะ
ขึ้นแล้วครับ
เจอแบบเจอทีมเนี้ยไม่ใช่แบบเจอทีมเขานะเจอทีมตัวเองเป็นแบบเนี้ย <laughs> ส่งยังไม่ตรงเลยอะฮัลโหลทุกคน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ช่วยด้วยเอ้าไม่ออกเหรอนึกว่าออกเล่นยากจริงทุกคนนักเตะเซบีย่ายุคปัจจุบันมีแต่ตัวอากากอะ มันไม่มีตัวดีเลยดีสุดลาคิติดนี่แหละ
อีวานลาคิติช
ที่เล่นรู้สึกว่าเล่นได้อยู่โอเคอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เล่นยากก็คือมันส่งไม่ตรงนะครับ
ยากเลยครับ เข้ามุมครับ
เนี่ยไอตัวนี้โคตรกากเลยเนี่ยลาเมล่า พี เอฟ เอ เนี่ยนึกว่าจะเก่งนะ stat โคตรดี stat แบบดูดีมาก
แล้วก็
เอ้า อะไรวะกดส่งไม่ส่ง หา กลางกูหายหมดไม่รู้จะส่งให้ใคร
หนักนะครับ ฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
ไม่มีตัวเชื่อมเลยทุกคนกลางทั้งสามตัว
คาริมเบนเซม่า
อาคูน่าไปดิ โอ้ดูนาบัสดิแม่งยืนอยู่งั้นแหละไม่ไปไหนหรอก
โกเมส
ลาเมล่าโอ้
ลาคิติช
ไม่ได้ไปไม่ได้เลยไปข้างหน้าไม่ได้เลย ยิงแม่งเลยแล้วกัน
เพื่อนไปได้สวยเลย
<laughs> อย่าโมโหแล้วบุกไม่ได้เลยอะ
ยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับ
ไปโอ้โหส่งบอลเหรอเนี่ยลาคิติด ถามจริง
ดูดีได้
อุ้ยช่องกลางสวยๆเลยนะเมื่อกี้ ดูทีมผมดีมันเล่นอะไรของมันเนี่ย
เปิดย้อนกลับไปให ให้กับเพื่อนเลยครับ
อย่าหาทำอีก อย่าหาทำอีก เซบีย่ายุคปัจจุบัน ไม่ work ทำให้ดูแล้วนะ
โกเมส
ใครจะทำก็ทำผมไม่ทำ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้โห เลกิก โอเค
อีวานลาคิติช เฮซุส นาบาส
ไป โกเมส ได้อยู่
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดเลย
โอ้โหเปิด
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
ติด ติด กองหลังเขาเล่นดี
และลูกแตะมุมครับอีวานราคิติชจะเป็นคนไปทำหน้าที่ครับ
โอ้ ไม่ได้ ไปดิ เอาใหม่ดิ นาบัส
เฮซุส นาบาส
เอาใหม่ ลาเมล่าอือหือ
แล้วก็ยิงเลยครับ
ฉลับ
เบนเซม่า อังเกลดิมาเรีย
โอ้ไม่ทันสักตัว ยืนอยู่ตั้งเยอะนะ ไม่มีใครได้บอลเลย ให้ไปถึง <laughs> ดิมาเรียได้เฉย
จังหวะนี้ครับเหลือเชื่อครับ และจังหวะ
โอ้โห
อังเคิลดิมาเรีย
ลาเมล่า
เล่นยากจริงทุกคน นักเตะเรา ลองเล่นดูนะ ลองซื้อมาเล่นดู โคตรกากเลย เอริกลาเมล่าตัวหนึ่งจะซื้อ
นับถอยหลังกันเลยครับ
อ่ะถ้าไม่เชื่อก็ลองซื้อมาเล่นดิมาเล่นดูนะมีตัวเดียวที่เล่นได้อะลาคิติชอะ
นี้นะครับเกมเก้าสิบนาที นาทีสุดท้ายครับ
อีวานลาคิติช
ปั่นดิ ลาคิติช โอ้โห จับอยู่มือเลย ติโบกูตัวส อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ไหวจะเล่นครับ ดู status นะ status ไอเอริกลาเมล่าเนี่ย ดู status เยอะที่สุดในทีมแล้วนะ แม่งโคตรกากนะครับ <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นนะสำหรับฟูลทีมเซบีย่ายุคปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มนี้ ใครจะฟูลก็ฟูลผมไม่ทำนะ ทีมหนึ่งอะ ทีมเนี้ยเล่นยากมากนะครับทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ เอ็ม วี พี ให้ลาคิติชนะ เล่นดีตัวเดียวเลยที่เล่นได้อะรู้สึกว่าเล่นได้นะ ตัวเดียวเลยคือลาคิติชนะครับ นอกนั้นคือหมาไม่แดกต้องใช้คำนี้เลยนะ ขอโทษขออภัยเลยคำถ้ามันหยาบเกินไปสำหรับใครนะ อ่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ใครไม่ชอบกด dislike มาแล้วกันนะ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปสำหรับฟูลทีมงบน้อยคลิปหน้าอยากให้ผมทำฟูลทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวทีมให้นะ ส่งมาทางแฟนเพจเลยไม่ต้องถาม เออ ส่งมาเลยนะครับ งั้นก็ส่งรูปมาก่อนแล้วกันนะว่าเป็นฟูลทีมอะไรนะ มันต้องคุยคุยกันก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่าให้ผมรีวิวเลย ทั้งๆที่ผมไม่รู้ว่าเป็นฟูลทีมอะไร ทีมคุณนะผมยังไม่เห็นเลย ถามผมแล้ว จะรีวิวไหมครับ จะรีวิวไหมครับ ยังไม่ได้เห็นรูปทีมเลยครับ ส่งรูปทีมมาก่อนนะครับ ต่อเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว